There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชา ตามล่าบอสจระเข้ในตู้พิกอัพธาตุน้ำยอดนิยมนะครับผม ก็จะมาเปิดด้วยตั๋วกาชา ห้าสิบ ใบใน ไอ ดี หก ของผมนั่นเองนะครับผม สาเหตุที่ผมเปิดก็คือใน ไอ ดี นี้ยังไม่มี damage ธาตุน้ำตัวดีๆใช้ และก็ยังไม่มีบอสจระเข้ด้วยนะครับผม ซึ่งบอสจระเข้เป็นตัวที่สำคัญต่อทีมเป็นสำคัญมากๆเลยนะครับผม พูดง่ายๆคือเป็นตัวพื้นฐานที่ควรจะมีติดทีมใน ไอ ดี ทุก ไอ ดี เลยนะครับผม คุณผู้ชมก็ควรจะมีตัว บอสจระเข้ติดทีมไว้นะครับผม เพราะว่าในลีกตำนานก็ยังมีคนใช้บอสจระเข้เล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมขนาดพี่ซูเปอร์เรนเจอร์ยังเล่นเลยนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวขอดูอีกคนนึงแล้วกันนะครับผม คนอันดับหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่านะ อาจจะไม่เล่นก็ได้ใช่ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสไตล์มันไม่เหมือนกันนะครับผม ก็บางคนก็เล่นบางคนก็ไม่เล่นครับผม ขอดูคนอื่นบ้างนะครับ นี่คนนี้ก็ยังเล่นนะครับผม อ่า ตามนี้เลยนะ ก็บอสจระเข้มันดีมันดียังไงนะครับผม ผมก็จะอ่าบอกข้อดีของมันแล้วกันนะครับ บอสจระเข้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ skill ที่สองมันสามารถช่วยทีมได้ดีมากๆ ซึ่งมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลัง damage นะครับก็ถือว่าแรงเลยนะครับ แรงพอสมควรเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น damage สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะหนักมากๆนะครับผมคือศัตรูเนี่ยแทบจะกระเด็นแทบจะไม่ได้เดินอ่ะแล้วก็แทบเอ้ยไม่ใช่สิแทบจะไม่ได้ใช้ skill นะครับเพราะว่าโดนกระเด็นจากบอสจระเข้นะครับผมแล้วก็มี buff พลังชีวิตนะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ตี splash แต่ว่าตี splash ในตอนนี้มันใช้ไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าแต่ก็ยังดีที่มีให้มีอยู่ใน skill ครับยังดีอยู่นะครับอ่าแล้วก็ มาเพิ่มพลังชีวิตที่บอกไปเลยเนาะนะครับผมคือมันจะทำให้เรา Ranger เนี่ยมีพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นบอกเลยว่า skill มันดีมากและยังมี combo ตัดแร่ก็คือขัดขวางการผลิตแร่ธาตุของศัตรูครับผมบอกเลยว่า skill เอ้ยไม่ใช่สิความสามารถ hyper นี้มันดีมากๆนะครับผมเอาไป combo กับมูลดุริยางค์นะครับผมบราวไฟโคนี่นักพนันนะครับผมบราวโยมิเจมมืดมูลชุดเยลลี่นะครับผมประมาณเนี้ยมูลหมอดู ได้หมดเลยนะครับ ตัวที่มีตัดแร่นะครับ แบบนั้นเลยนะ เออ ก็จะมาสุ่มเลยนะครับผมก็ที่เหลือผมก็ไม่เอานะ ที่เหลือผมไม่เอานะครับ ผมจะเอาแค่บอสจระเข้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้ผมจะแบบโอ้โหดีใจมากเลยอ่ะ เพราะว่าไม่มี damage ธาตุน้ำใช้จริงๆนะ ผมจนมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าใน พี วี พี เกมเล่นเองมันจะชนะได้อยู่หรอก แต่ว่าในเกมตั้งรับอ่ะ มันก็จะมีบางคนที่ผมแพ้ แพ้ส่วนใหญ่จะแพ้นะครับผม แต่ก็มีชนะปะปลายบ้างนะครับ โอเค เพื่อไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่านะ <laughs> ขออ่าขอโทษที่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เพราะว่า คืออ่าผมเนี่ยอยากจะพูดนะครับผมคือ อยากจะพูดข้อดีของมันนะครับ ของบอสจระเข้นะครับ แล้วก็อ่าทำไมผมถึงสุ่มนะครับ เออประมาณนี้อ่ะแล้วก็มันมีอัปเดตนะคุณผู้ชม มันมีอัปเดตคือแบบเนี้ยครับ คือมันจะมี ruby กับตัวกาชา แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ขึ้นมาตอนที่เราสุ่มกาชาเสร็จ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเรามีตั๋วกาชาเหลือเท่าไหร่ มี ruby เหลือเท่าไหร่เวลาเราสุ่มเสร็จนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจกดตกลงก็ไปหาไปอ่าและคือเราถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจกดตกลงอยากจะไปเสด็จหลักเลยก็ก็คลิกตรงนี้เอานะครับ เออบอกเลยว่าโอเคเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าเสียงผมมันอ่ามันแหบๆหรือว่าอะไรต่างๆนานานะ ขออภัยด้วยเพราะว่าผมอัดตอนกลางคืนนะครับผมอัดดึกๆอ่ะเออนะครับผม ก็ เปิดได้ประมาณสิบรอบนะสิบรอบนะคุณผู้ชม อยากจะได้บอสเกมจระเข้งับนิ้วมากๆ โอ้โหครูนี่เนี่ยมาถม โอ้ ผมมีแล้วอ่ะ คือตอนนี้ผมมีแล้วนะคุณผู้ชม โหยนึกว่าผมจะได้บอสเกมจระเข้งับนิ้วนะ เออ แต่มันก็เพิ่มโอกาสจริงๆนะ มันเพิ่มโอกาส pick up ธาตุน้ำจริงๆ แต่มันน่าจะไม่ให้บอสเกมเกมจระเข้งับนิ้วผมหรือเปล่า <laughs> คือแบบ คือผมเปิด คือผมเปิดตู้ pick up ธาตุน้ำมาหลายรอบอยู่นะ แต่มันไม่ได้บอสจระเข้อะแต่ว่ามันมีรอบนึงที่ผมได้ในดีเก่าที่ผมขายไปแล้ว มันได้แค่ มันได้แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วผมก็ไม่ได้เลย เออ เศร้าใจมากๆเลยนะครับ โอ้โห ที พี วีนัทก็ย่อยทิ้งนะครับ ได้ยินเสียงพี่ดีเคลอยมาเลย ตัวนี้ย่อยทิ้ง <laughs> อันนี้ขำๆนะครับล้อเล่นล้อเล่นขำๆนะ เออนะครับผม ได้ยินเสียงพี่ดีเคเลย โอ้โห ตัวนี้ย่อยทิ้ง <laughs> อุลตร้าเรวนาดโอ้โห ตัวนี้นะครับ โอ้ ที่จริงคือในตู้กาชาเนี่ยควรจะเอากบอันตราต่างๆนานาออกนะนะ ควรจะเอาไปใส่ในแค่ตู้ อ่า ตู้ อ่า ตู้กบ คือตู้เนี้ย ตู้เดียว ไม่ควรจะเอามาใส่ตู้นี้นะครับ เพราะว่ามันแบบ มันแบบ โอ้โห มัน มันหาได้อะ คือกบมันหาได้ไง แต่ว่าตัวละครเรนเจอร์ที่หายากๆแบบบอสจระเข้มันหาได้แค่ในในตู้กาชาไง ซึ่งมันลดโอกาสที่เราจะได้ตัวเก่งๆไปนะครับ นั่นแหละ มา มา เดี๋ยวมาดูรอบนี้ดีกว่าว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สิบเจ็ดเต็มแล้วนะคุณผู้ชมก็อาจจะสร้างก็ได้นะครับผม ผมอาจจะสร้างใหม่ก็ได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสร้างตอนไหน ก็คุณผู้ชมอดใจเรากันหน่อยนะครับ โอเค โอ้โห บอส บอสเกมจระเข้น่ากลัว หรือว่าบอสเกมจระเข้ เกมจระเข้กับนิ้วก็ได้ ผมขอละ ตัว ultra หรือว่าร่างเรนเจอร์ธรรมดาก็ได้ ผมขอเหอะ คือผมจน damage ธาตุน้ำมากใน ดี หกเนี่ย <laughs> อยากจะได้มากๆครับ เออ แล้วมันก็เพิ่งอัปเดตมาในอันนี้เลยนะ มันจะไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห เทพีวินัสตัวเดียวตัวเดียวเลย โอ้โห ผมได้ซ้ำ ผมได้ซ้ำสองรอบแล้วอ่ะตัวเนี้ยนะครับ โอเค อีกรอบนึงไป เปิดให้หมดเลยครับผม มา ขอเออ อยากได้มากๆเลยนะครับผม บอส เกมจระเข้ครับนิวนะครับ ก็มาเปิดให้คุณผู้ชมดูด้วยนะว่า อ่า rate drop มันโอเคไหม แล้วก็มันได้ตัวที่ในกาชาหรือเปล่า มันจะได้บอสจระเข้หรือเปล่านะครับผม อันที่จริงมันคือมันแล้วแต่ดวงกับแล้วแต่จังหวะด้วยนะ <laughs> ฮิเมะเมื่อกี้ผมมีตัว ฮิเมะเหมือนแล้วเหมือนกัน แต่ว่าผมใช้ร่าง hyper ไปแล้วนะครับ ซึ่งได้ซ้ำก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ โอ้โหซัลลี่รถเข็นเด็กน้อย ตอนนี้ผมมีแล้วนะ โอ้โหเหลืออีกสองรอบคุณผู้ชม สองรอบสุดท้ายขอยกเลิกประมาณสัก เอ่อ กี่รอบดี อ่ะเจ็ดรอบแล้วกันนะครับ รอบนี้ มา let's go ครับผม บอส เกมจระเข้ครับ นิ้ว ขอเหอะ เรนเจอร์ธรรมดา แปด ดาวเอง หรือร่าง ultra ก็ได้ ขอเหอะ อยากได้มาก โอ้โห มูลนักมายากลนะครับ เรียบร้อยฮะ มา รอบสุดท้ายนะ อันนี้คือรอบสุดท้ายนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็คือจบ ถ้าได้ก็ดีไป ถ้าได้คือดีมากๆนะครับ ผมจะกราบเลยอ่ะ คือแบบผมจะขอบคุณทางทีมงานมากเลย ทางทีมงานมากที่เอาบอสจระเข้ประทานบอสจระเข้ให้ผม ปึ๊บ โอ้โห บราวลูกกลิ้ง โอ้โห ทำไมไม่เอาบอสให้ผม <laughs> คือได้ตัวเพิ่มโอกาสมาแล้วคุณผู้ชม คือมันได้ตัวเพิ่มโอกาสมาแต่ว่า มันไม่ใช่ตัวบอสตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ตัวที่ เอ่อ มันไม่ได้ตัวที่ไม่เก่งนะครับผมแบบว่าใน พี วี พี มันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าในลีกทองเนี่ยมันก็พอจะใช้ได้อยู่กับลีก อ่า เงิน ลีกเพชรเนี่ยถ้าจะไม่ไหวเลยนะ เออ นะครับผม ตามนั่นแหละนะครับ สรุปก็คือผมได้โคนี่มัธยมต้นนะครับผมในร่างเรนเจอร์ธรรมดาก็คือโคนี่เด็กประถมนะครับ กับบราวน์ลูกกลิ้งสีสันสดใสนะครับ ในตู้กาชาพิกอัพธาตุน้ำ ผมไม่ได้บอสเกมจระเข้น่ากลัวหรือว่าบอสเกมจระเข้งับนิ้วเลยนะครับ ก็เสียใจมากๆ คือดองตั๋วมาห้าสิบตั๋วคุณผู้ชม ดีแล้วแหละที่ผมไม่เอา ruby ไปถลุงกับตั๋วกาชา เอ้ย ไม่ไม่เอา ruby ไปถลุงกับตั๋ว เอ้ย ไม่เอา ruby ไปถลุงกับตัวละคร Ranger ที่อยู่ในกาชา เออ ก็ ruby มาอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ruby แล้วตอนนี้ก็คงจะเปิดเกียร์คริสต์มาสครับ เพราะว่าในตอนนี้เกียร์ในคลังเนี่ยมันก็มีเกียร์เจ็ดดาวอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคมีอยู่ห้าชิ้น แต่ว่าเรื่องของเกียร์คริสต์มาสเนี่ยไม่มีเลยครับ ก็เลยคิดว่าจะสุ่มนะ เออ ก็เลยคิดว่าจะสุ่มประมาณนั้นเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เอ่อผมขอดูก่อนว่าผมได้รีห้องทดลองลับหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าผมจะยังไม่ได้รี อ่ะ รีก่อนแล้วกัน อ๋อเรียบร้อย <laughs> เนี่ยคือกบอันต้าอะไรต่างๆนานามันหาในห้องทดลองลับได้ สเต็ปพิเศษอะไรต่างๆมันก็หาได้ครับ คือมันควรจะเอาจะมันควรจะเอาออกจากตู้กาชาได้แล้วนะ แล้วก็มีอัปเดตหอคอยใหม่นะคุณผู้ชม บอกเลยว่าสุดจัด ผมลองเล่นแล้วมันก็เล่นโอเคอยู่นะ ก็ถือว่าไม่ได้ผ่านยากเกินไปนะครับ อ่าแล้วก็มี quest นี้ด้วยนะครับ ภารกิจกิลด์นะครับผมก็เข้าร่วมเข้าร่วมใน guild raid นะฮะ อ่า อันนี้ยังไม่ใช่อัปเดตของแท้นะครับ มันก็ยังเขากำลังอยู่ในการพัฒนาอยู่นะครับผม รอไปก่อนนะ ก็รอพัฒนาเสร็จก่อนนะครับ guild war ก็ยังไม่เสร็จนะ วันที่ ยี่สิบ ธันวานั่นแหละก่อนจะเสร็จนะครับ แล้วก็มีอัปเดตอ่า บอส guild raid ใหม่ก็คือ เอช พี กับ Thunder นะครับผมบ้านบ้านหลังใหม่นะ ก็รอดูได้เลยว่ามันจะมาตอนไหนนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี กันสักนิดสักหน่อยละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดเร็วไปหรือว่าพูดอ่าตะกุตะกักนะครับผมขออภัยด้วย เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อ่า ไม่รู้ว่าจะพูดจะทำยังไง เพราะว่าผมติดนิสัยแบบนี้ไปแล้วนะครับผมเออ <laughs> ก็ขออภัยจริงๆนะ ผมก็จะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีที่สุด ก็การปรับปรุงตัวมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช้เวลามันก็ <laughs> ก็คงจะเป็นอัจฉริยะได้แหละนะครับผม โอเค โอเค มา รอบนี้ไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าบราวน์นักมายากลฝึกหัดเป็นสายแบกของแท้นะครับ หุยดัสจะสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ยดัส คือดัสน่าจะแพ้ทางบราวน์นักมายากลฝึกหัดเพราะว่าบราวน์นักมายากลฝึกหัดเขามีฮิวเลือดครับ แต่ว่าอ่าดัสเนี่ยไม่มีฮิวเลือดแต่มีฟื้นพลัง โอเค ต้องอาศัย damage ไทกะเอลซ่า เอลิส นัสึนั่นแหละครับผม มา let's go ดาวิชีก๊อปได้นะ ริว ริวใช่ไหมริว อันนี้เป็นริวอ่าของ collabo Street Fighter นะครับ Street Fighter โอเค เรียบร้อยครับรอบนี้น่าจะชนะนะ ดาวิชีทำเกมดีมากนะครับผม เรียบร้อยฮะ อีกสักตาแล้วกันนะครับ อีกสักตาแล้วกันนะครับผม แก้เซ็งแก้เซ็งโอ้โหเซ็งมากเลยที่ไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองกับนักสืบธาตุไฟดู คือนักสืบธาตุไฟแค่ตัวเดียวทีมผมก็จะแพ้ราบคาบเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่มี damage ธาตุน้ำในการช่วยฆ่าดาช่วยฆ่าธาตุไฟของทีมศัตรูอ่ะดูนะดูนะ ดูนะ ดูเอาแล้วกันนะครับผม ผมจะให้ดูแบบจะๆเลยอ่ะนักสืบอ่ะ นักสืบมันยืนนานมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม damage ธาตุน้ำผมไม่ค่อยมี โอเค ผมอาศัยผมอาศัย damage เสมอเออ่า ผมอาศัย damage ธาตุไฟเสมอของเอลิสกับดาวินชีในการก๊อปธาตุน้ำแล้วก็เห็ดพิษในการ stun ธาตุไฟ <laughs> ประมาณนี้ครับ step ผมก็โอเค ก็ถือว่าได้อยู่หรอก แต่ว่าอยากได้ Boss จระเข้มากเลย <laughs> นะครับผมก็ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสได้อยู่ครับ มันก็ยังหาได้เรื่อยๆนะสำหรับ Boss จระเข้นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตาเนมินนา บ๊ายบายครับผม